Hi everyone ตอนนี้นะคะอยู่ที่งานอะไรรู้ไหมเอ่ย MG Dealer Conference สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ at เชียงไฮ้ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะตื่นเต้นมากอยากให้ดูอะไร หล่อๆแบบนี้ แอล เอส ซิก นะคะเวอร์ชัน Black Edition นะคะ ทุกคนก็จะเห็นความหล่อดุดัน แอล เอส ซิก ตัวนี้นะคะ ต้องบอกว่าถ้าเข้าไทยเนี่ยต้องแอบมารุ้นราคากันนะคะ เพราะว่าที่จีนนะคะขายอยู่ที่ สามแสน หยวนนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทไทยค่ะ ต้องบอกว่าด้วยออปชันครบครบล้นๆของเขาขนาดนี้นะคะ ยี่สิบ ลำโพงมี surround รอบตัวเลย แล้วก็ชาร์จเนี่ยแบ่งเป็นการชาร์จ สาม เวอร์ชัน ห้า นาทีไปแล้วค่ะ สองร้อย กิโล สิบห้า นาที สามร้อยห้าสิบ แล้วก็ประมาณ ยี่สิบห้า นาที เจ็ดร้อย บวกบวกกันไปเลยค่ะ และนี่นะคะคือแบรนด์ใหม่ที่จะไปถึงประเทศไทยในปีหน้าค่ะ มาภายใต้แบรนด์น้องใหม่ ไอ เอ็ม นะคะ แอล เอส ซิก ค่ะ เมื่อวานได้ไปทดลองขับมา feeling ของเขานะคะ look like supercar ค่ะ สามจุดสี่แปดศูนย์ ถึง ร้อย โอ้โหเรียกว่าบินได้บินแล้วค่ะทุกคน แล้วก็อีกหนึ่งความตื่นเต้นนะคะ Cyberster ค่ะ สีแดงหล่อๆเลย ทุกคนก็เห็นที่งาน Motor Expo แล้วใช่ไหมคะ เมื่อวานได้ไปลองนั่งมาแล้วค่ะ คือดีมาก ปีหน้าเนี่ย เป็นปีทองของ MG นะคะ มาในเวอร์ชั่นใหม่ Evolution is now.